สวัสดีครับ ช่องชาวหลังไมค์ไฟสะท้อนหน้า คลิปนี้จะพูดถึงหรือนำประวัติบางส่วนของนักร้องท่านนี้ ซึ่งเคยสร้างความสุขความบันเทิงให้กับพวกเราท่านๆทั้งหลาย โดยเฉพาะเพลงเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งนะครับ เพลงที่เคยสร้างความสุขให้กับเราเราท่านทั้งหลาย ก็เช่นเพลงหงส์ปีกหัก ป่าซาง ดัชนีไฉไล วันพระยาเว้น สร้างวิมาน ควายหาย นอกจากนั้นก็ สิบหก ปีแห่งความหลังน้ำตาจ่าโท สาวสวนแตง พี่ยังไม่แก่หรอกน้องเป็นโสดทำไม หัวใจผมว่างของปลอมมอง เสียวไส้น้ำค้าง เดือนหก น้ำตาจ่าโท เหล่านี้แหละครับ ครับเพื่อเป็นการเทิดทูนและก็เป็นการยกย่อง และก็รำลึกนึกถึงท่านในการที่จากพวกเราไปหรือว่าจากโลกนี้ไปเป็นเวลาถึง ห้าสิบสี่ ปีแล้วนะครับ นักร้องท่านนี้ก็คือคุณพ่อสุรพลสมบัติเจริญ ย้อนหลังไปเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งท่านเสียชีวิตบริเวณวิกแสงจันทร์ ตำบลหนองปลาไหล อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม และต่อมาได้ตั้งศพสวดพระอภิธรรมที่วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร จากวันนั้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้เป็นเวลาผ่านไปแล้ว ห้าสิบสี่ ปี แม้คุณพ่อสุรพลสมบัติเจริญจะจากพวกเราไปแล้ว แต่ว่าบทเพลงต่างๆก็ยังคงไพเราะเพราะพริ้งสนอหูและก็มีความหมายสำหรับเราเราท่านๆทั้งหลายนะครับ จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ ชาวหลังไมค์ไฟสะท้อนหน้า ขอนำภาพประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ภาพนี้ ซึ่งถือว่าเป็นภาพประกอบความสำเร็จของการของวงการเสียงเพลงลูกทุ่ง ก็เช่นกันนะครับ ย้อนหลังไปอีกเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสอง ณ วัดสนามชัย อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีได้มีการแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่งครั้งแรกของเมืองไทย เป็นครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่และก็ใหญ่ยิ่ง ซึ่งวงดนตรีแต่ละวงนั้นที่มาทำการแข่งขันต้องถือว่าเป็นระดับพระกาฬหรือว่าระดับขั้นเทพกันทั้งนั้นเลย และผลปรากฏว่าวงของคุณพ่อสุรพลสมบัติเจริญได้รับชัยชนะหรือว่าชนะเลิศ ใน การแข่งขันในครั้งนั้น และก็ได้ถ่ายรูปบนเวทีนะครับซึ่งได้รับรางวัลเป็นขันน้ำพานรอง และก็พระยอดธง รุ่นแรก จึงถือได้ว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม ของคุณพ่อสุรพลสมบัติเจริญนะครับ ก็ขอขอบคุณรูปภาพและข้อมูลบางส่วนจากหนังสือราชาเสียงเพลงด้วยนะครับ